แฮร์รี่เคนโดนวิจารณ์อย่างมากเมื่อฟอร์มการเล่นของเขาในฟุตบอลยูโร 2024 ไม่ดีเหมือนที่แฟนบอลตั้งความหวังเอาไว้ครับ แต่ว่าพอได้ลีคาสลีย์ที่เลื่อนขั้นขึ้นมาจากทีมชุด U21 มาคุมทีมเป็นการชั่วคราว อะไรๆก็ดูดีไปหมด ในเกมที่พบกับฟินแลนด์ครับ เคนเดินหน้าสร้างสถิติ ด้วยการเข้าสู่ทำเนียบนักเตะที่ติดทีมชาติอังกฤษครบ 100 นัด และเขาก็มาถึงหลักชัยนั้นจนได้ครับก่อนเริ่มเกมได้มีพิธีการเล็กๆน้อยๆนะครับโดยการมอบหมวกทีมชาติสีทองให้กับเคนไว้เป็นที่ระลึก ขณะที่รองเท้า Skechers ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเคนก็ได้ทำสตั๊ดสีทองให้เขาใส่ลงสนามในเกมนี้ด้วยครับ แล้วเคนก็ไม่ทำให้เสียของด้วยการยิงคนเดียว 2 ประตูให้อังกฤษชนะฟินแลนด์ดินแดนแห่งความฟิน 2-0 และนั่นคือประตูที่ 67 และ 68 ของเขาในนามทีมชาติอังกฤษถ้าว่ากันเฉพาะเรื่องการทำประตูโดยไม่นับเรื่องจำนวน เคนคือนักเตะอังกฤษคนที่ 3 ที่ยิงได้ในเกมที่ 100 ในนามทีมชาติ คนแรกที่ทำได้คือบ๊อบบี้ชาลตันครับที่ยิงไอร์แลนด์เหนือเมื่อปี 1970 อีกคนก็คือเวนรูนี่ในเกมที่พบกับสโลวีเนียเมื่อปี 2014 แต่เคนก็เป็นคนแรกนะครับที่ยิงได้ 2 ประตูในเกมที่ 100 ของทีมสิงโตคำรามเรื่องแบบนี้ไม่ว่าใครก็คงไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าตัวเองจะติดทีมชาติถึง 100 นัด เพราะตอนเริ่มต้นเขาก็เป็นเพียงแค่นักเตะธรรมดาที่ถูกปล่อยยืมไปเล่นกับมิลวอล นอริช แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ ก่อนหน้านี้ FA ก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าจะจัดการฉลองเกมที่ 100 ของเคนในช่วงเกมทีมชาติเดือนตุลาคมครับ เนื่องจากพวกเขาก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเกมที่เจอกับฟินแลนด์เคนจะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่า แต่ว่าในนาทีสุดท้าย FA ก็ตัดสินใจจัดการฉลองในเกมที่เจอกับฟินแลนด์นี่เลยครับ ก็เลยทำให้ภรรยาของเคนแล้วก็ลูกๆนะครับที่ยังอยู่ที่มิวนิกก็ต้องบินด่วนมาเพื่อร่วมงานนี้ด้วยนับตั้งแต่ที่รูนี่ติดทีมชาติอังกฤษครบ 100 นัด เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2014 หรือว่าเกือบ 10 ปี หลังจากนั้นก็ยังไม่เคยมีใครที่ติดทีมชาติอังกฤษถึงหลักร้อยเลย จนกระทั่งมาถึงเคนนี่แหละครับ รูนี่ติดทีมชาติอังกฤษไปทั้งหมด 120 นัด เป็นอันดับ 2 รองจากปีเตอร์ชิลตันที่มีสถิติอยู่ที่ 125 นัด ซึ่งหากดูกันจากผลงานแล้ว เคนมีโอกาสมากครับที่จะเป็นผู้ทำลายสถิตินี้ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นนะครับเขาก็ต้องผ่านแต่ละด่านไปให้ได้ซะก่อนคนแรกคือบิลลี่ไรท์นะครับทำไว้ 105 นัด แฟรงค์แลมพาร์ด 106 นัด เท่ากับบ๊อบบี้ชาลตัน แอชลีย์โคล 107 นัด บ๊อบบี้มัวร์ 108 นัด สตีเฟนเจอราร์ด 114 นัด และเดวิดเบคแฮม 115 นัด ตอนนี้เคนอายุ 31 ปี เขายังมีเวลาเหลือเฟือครับที่จะค่อยๆทำลายสถิติทั้งจำนวนการทำประตูและจำนวนนัดที่ลงเล่น แต่ถ้าจะให้เทียบกับสถิติของคริสเตียโนโรนัลโด เคนก็คงต้องเข้าฟิตเนสอย่างจริงจังกันตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ